สวัสดีครับพบกับผมในรายการ คิง คิว อี อาร์ นะฮะ เออวันนี้ผมก็จะมา สอนวิธีการการ การแดบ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  อัดคลิปกันนะฮะอืมก็หลายๆคนอาจจะอัดเป็นแล้วนะแต่สำหรับบางคนนะฮะก็จะอัดไม่เป็นนะ อย่างแรกเลย <coughs> ผมเคยสอนอะไรไปจำได้ไหม เดี๋ยวมาดูกันว่าผมสอนอะไรไปตอนนั้น เดี๋ยว ก็พอดีฝนบ้านผมตกนะ ครับ เออเลยอืดนิดหน่อย ไม่นิด อืดอืด รอไปสักหนึ่งชั่วโมงนะทุย พอเล่นนะฮะ ไม่ถึงชั่วโมงหรอก ถ้า ผม คลิกอีกทีนะฟึบ หนึ่งนาทีผ่านไปแล้วผมขอตัดคลิปดีกว่า โอเคนะก็มาที่ channel ผม แป๊บนึง ตอนนี้ผมก็ปรับให้เห็นเมาส์แล้วนะฮะ ท่านจะเห็นเมาส์ผม ลองดู อืมซุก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  รูปหน้าปกเก่าผมมันไม่ดีนะมันเป็นเออสิ่งที่ไม่ดีโอเคช่างแม่งเถอะ นะ ก็ คลิปไหนวะ นี่นะฮะ คลิปนี้สอนใช้ และสอนโหลด อ่าไอโปรแกรมโปรเนี่ยท่านจะโหลดหรือไม่โหลดก็แล้วแต่ท่านนะฮะ ก็ ให้ท่าน เข้าไปโหลด ไอ ไอเว็บที่ผมให้มันไม่ตรงอ่ะต้องขออภัยด้วยนะ อ่าไม่ผมเบาก็ต้องขออภัยอีกนะฮะ เพราะว่าผมไม่กล้าพูดดังโอเคถ้าสมมติว่าท่านโหลดไอโปรแกรมโปรมาเสร็จให้ท่านใส่ชื่อนี้มันจะถามอีเมลท่าน ท่านจำเป็นต้องใส่อันนี้อย่างเดียวนะ อ่า อันนี้ก็อันนี้ก็อย่าไปสนใจ ใส่เฟลโอเค พอท่านโหลดเสร็จแล้วนะฮะ มันก็จะเป็นเฮ้ยผมเปิดทีวีไว้ดูเลยนะ ใครมาโชว์กาลีน่าตอนนี้ อ่ะเดี๋ยว ตอนนี้เดี๋ยวให้เว็บกาลีน่าไว้ด้วยเลย ถ้าโหลดเสร็จมันก็จะเป็น โปรแกรมนี้ ของสำหรับ อ่าต้องขออภัยกับเสียงที่ผมด้วยนะ ก็ อันนี้ฮะท่านก็จะได้ กำมาปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บคลิกเข้าไป ก็จะเกิดปั๊บปั๊บปั๊บอะไรก็ติดตั้งให้เสร็จนะ แล้วมันก็จะได้โปรแกรมอย่างนี้ขึ้นมาเดี๋ยว ผมไม่ใช้โปรแกรมโปรที่อะไรที่ผมเขียนหรอก เขียนให้ท่านผู้ชมเฉยๆนี่ นี่ฮะ มันก็ขึ้นมาก็ double click เข้าไปนะ แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้โอเค ให้ท่านปรับเป้าหมาย เป็นอันที่สองนะฮะผมก็จะสอนปรับเลยในวันนี้ อันนี้เป็นเรื่องของเซนเซอร์นะครับ ก็ ให้ท่านกดเช็คหรือว่าไม่เช็คก็ได้ ตั้งค่าอันนี้ก็แล้วแต่ท่าน แต่ผมแนะนำให้เป็นอันที่สอง นะ เอ้ยเอ้ยกดผิดกดผิดโทษทีนะฮะโทษที โอ้กดผิดดิ กดผิดไม่ได้ลองไว้นะ อันนี้ก็ อันนี้ก็ช่างมันเถอะ นะฮะ ไม่ผมเบาไปหน่อยก็ต้องขออภัยเพราะว่าขี้เกียจพูดดัง นะอันนี้ก็เป็นที่เก็บให้กดตรงนี้ หาที่เก็บของท่าน นะ โอเคเดี๋ยว ผมอยากรู้ทำไมผม อัดหน้าจอ Xshot ไม่ได้อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ อ่า อันนี้ก็คือ ปุ่มนะ อ่าถ้าผมจะกดถ่ายตรงเนี้ยเออ ผมต้องกด เอฟ หนึ่ง นะฮะ แล้วถ้าผมจะหยุดคลิปผมก็ต้องกด เอฟ เก้า หรือ ถ้าท่านเก่งจริงอ่ะท่านก็ไปคลิกเลยเช่นผมทุย นะ ปุ่มลัดนี่มันคืออะไรก็ไม่รู้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันช่างมัน อันนี้มันจะมีมันจะไม่เขียนอยู่แล้วโอเค พอท่านเสร็จปุ๊บ ท่านก็ลองทดสอบอัดดูนะ เช่น นี่ท่านก็กดตรงนี้หรือว่ากด F F อะไรเหี้ยอะไรที่มันให้มา อ่ะเดี๋ยวผมจะอัดหน้าจอกันเลยนะผม เสียงเสียงเสียงนี้มันเสียงนี้มัน โรจินทุย ใครไม่รู้นะ ก็ต้องขออภัย ด้วยนะฮะ ผมขอเข้าคอหน่อย อืม กูไม่ได้เอาชื่อกันหน้าไปใส่นะเว้ย กูกูไม่กูไม่น่าดังขนาดนี้นะเว้ย กูใส่ไปชื่อสกายนะเว้ย อ่าเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมค่อยให้ชื่อ เดี๋ยวอ่ะ ก็เดี๋ยวผมจะเอาเขา เข้ามาอัดเลยนะฮะ ผมไม่รู้ว่าเขาอยู่ห้องไหน ผมไม่รู้นะ เดี๋ยวผมให้ชื่อกันเลยนะผม โอ้ย skype มึงก็ยุ่งจัง เดี๋ยวผมเขียนชื่อกาลิน่าผมไปให้ นะฮะ <coughs> ผมปวดเจ็บคอนิดหน่อยนะฮะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ เออสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอตะโกนและ วันนี้นะก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจ้าได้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 